การสื่อสารเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ยิ่งถ้าคุณต้องการมีแฟนฝรั่ง การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพยิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะนอกจากวัฒนธรรมที่ต่างกันแล้ว ภาษาเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารเช่นกัน ยิ่งคุณคุยกันคนละภาษา การแปลความหมายหรือการตีความ ยิ่งต้องใช้ความเข้าใจมากๆ แต่ถ้าคุณอยากฝึกทักษะการสื่อสารให้ดีขึ้น วันนี้พี่ก็จะมาบอกเทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ 1. ต้องเข้าใจและเคารพวัฒนธรรมที่ต่างกัน เช่น คนไทยมักจะสื่อสารกันแบบอ้อมๆ แต่ฝรั่งจะสื่อสารแบบตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา และกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือสงสัย แต่ต้องแสดงออกแบบสุภาพและให้เกียรติเขาด้วย 2. ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ หมายถึงการให้ความสนใจอย่างเต็มที่กับคนรัก และรับรู้ความรู้สึกของเขา และโต้ตอบอย่างสุภาพ 3. เมื่อมีข้อขัดแย้ง ให้คุยกับเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช้อารมณ์หรือโวยวายเสียงดัง ควรคุยกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา 4. ลองทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การทำอาหาร หรือไปร่วมงานต่างๆ ตามประเพณีของกันและกัน เพื่อให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกันได้มากขึ้น 5. อย่าลืมนะว่าคุณกำลังสื่อสารกับคนที่คุณรัก ไม่ใช่ศัตรู เพราะฉะนั้นนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคำพูดของคุณ ลองนำเทคนิคทั้ง 5 ข้อนี้ไปใช้ดู ได้ผลยังไงเขียนมาบอกกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ